สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ใครที่คิดถึงนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะพี่พี่ขามานี้มารีวิวในส่วนของรถเข้าใหม่นะคะ คลิปยาวเช่นเคยนะคะสำหรับรถตู้ Toyota Ventury นั่นเองค่ะพี่พี่ขาใครที่กำลังตามหานะคะนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะรถปี สองพันสิบแปด Toyota Ventury สามจุดศูนย์ วี นะคะรถปี สองพันสิบแปด กับค่าตัวเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ บอดี้ตัวรถสีขาวสวยแท้เดิมเลยประ ประตูไฟฟ้าด้วยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาน้องบีนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ walk in มาดูรถที่หน้าร้านได้เลยนะคะ จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองเรียบร้อยนะ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ warranty ในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ สูงสุดถึง สอง ปีเลยด้วยกันค่ะพี่ๆค่ะ หากสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยววิจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยนะคะอ่ะ ในส่วนของ detail ตัวรถนะคะพี่ๆขากระจังด้านหน้านะมาแบบโครเมียมนะคะ มีช่องระบายลมเป็นสีดำนะคะ โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆเด่นๆเลย คันนี้เป็นดวงไฟฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับโปรเจคเตอร์ด้านล่างเนาะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพรถก่อนเก็บงานก่อนทำความสะอาดนะคะ ก่อนทำสปาสภาพสวยๆเลยพี่นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำนะคะ เดี๋ยวพอเราเก็บงานทำสปาอะไรเสร็จเนี่ยก็จะเอ่อเอาไปนะคะ จ้างบริษัทนอกมาตรวจอีกนะคะ แล้วก็ ออกใบ cer เนาะรับรองผลการตรวจโครงสร้างนะคะ บริษัทชิเชอร์ บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีเนาะตรวจอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันนะคะ warranty ในส่วนของตัวรถให้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะมาแบบโครเมียมนะคะพี่ๆขาก้านสีดำด้านนะครับ นี่เดี๋ยวยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่สีเส้น คันนี้จะได้ในส่วนของมือจับโครเมียมมาพร้อมกับ smart keyless หนึ่งจุดนะคะพี่ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับเนาะพี่ๆเนาะรถเลอะนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของการสตาร์ทคันนี้จะใช้การสตาร์ทแบบปุ่ม push start นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มนะคะ ไว้ปรับ กระจกมองข้างนั่นเองนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นมันธรรมดาเนาะพวงมาลัยธรรมดา เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนะคะพี่เอ่อก็ warranty ให้ในส่วนของไมล์ก็จะเป็นไมล์แท้นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะขับง่ายๆนะคะพี่ขาขับง่ายๆ หน้าจอ touch screen ด้านหน้ามีมาให้นะคะ ในส่วนของแอร์ปรับ manual นะคะ ปรับความแรงลมได้ถึง สามระดับเนาะเออนะคะ ไฟฉุกเฉินอะไรมีมาให้เนาะปุ่มแดงๆนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ control ด้านหน้าก็ เอส ไอ เอส Airbag คู่หน้ามีมาให้ control ด้านหน้าดีไซน์สีดำนะคะ ในส่วนของเบาะบอกเลยใหม่มาก เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยค่ะพี่ๆค่ะเบาะหนังทั้งคันเลยนะ เบาะใหม่มากนะคะ เพดงเพดานด้านหน้ายังสวยๆกริ๊งๆเลย นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เป็นยังไงนะคะ ในส่วนของตัวเบาะกันบ้างค่ะพี่ๆคะในส่วนของตัวเบาะเนาะจะได้เป็นเบาะหนังสามแถวนะคะ นี่ข้างหลังจะนั่งได้สี่นะคะ จะเป็นสอง สามแล้วก็สี่ทั้งหมดก็จะนั่งได้ทั้งหมดเก้าที่นั่งนะคะ ในส่วนของประตูเปิดได้สองฝั่ง ประตูเปิดไฟฟ้านะคะพี่ๆเปิดออโต้เลย อันนี้จะมีในส่วนของพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะคะ <coughs> อ่ะดูในส่วนของห้อง โดยสารด้านในนะพี่นะ <coughs> มีแอร์ให้ทุกจุดนะคะ ที่สำคัญจะมีในส่วนของหน้าจอทีวีตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเป็นรถครอบครัวเนาะเดินทางไกลน้องๆหนูๆก็สามารถเปิดการ์ตูนการ์ตูนนะคะ หรือว่าเปิด YouTube ฟังเพลงได้เลยนะคะพี่ๆขาจะมี power outlet มาให้เนาะ power outlet ยู เอส บี นะคะ แล้วก็จะมีช่องนะคะ ไว้วางแก้วน้ำได้สองใบด้วยกันนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลย คันนี้ได้พรมกระดุมด้วยนะ <coughs> ฝ้าเพดานนะคะ ก็จะมี layer เนาะพี่ๆเนาะเป็น curve นะคะ เพดานก็จะเป็นจดทะเบียนหลังคาไฮเอ็ดนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ จดทะเบียนหลังคาไฮเอ็ดเนาะเป็นรถตู้หลังคาต่ำนะคะเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะคะ หรือจะเอาไปจดประกอบการป้ายเหลืองก็บอกได้นะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนจัดไฟแนนซ์และต้องการทำป้ายเหลืองแจ้งล่วงหน้านะคะพี่คะแจ้งก่อนจัดไฟแนนซ์เนาะจะได้เลือกในส่วนของไฟแนนซ์ให้นะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ เบาะหนังสีดำตึงๆเลยนะคะเบาะโซฟาคู่หน้านี้เบาะคู่หน้านะคะพี่คะก็จะมีในส่วนของระบบนะคะ ไว้นวดได้ด้วย นะคะ เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะนวดได้ด้วย แล้วก็จะหมุนได้นะคะร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่พี่ค่ะ ไฟนะคะส่องสว่างตรงทางเดินมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟส่องสว่างตรงทางเดินมีให้เรียบร้อยเลย นี่นะคะ ประตูเปิดปิดออโต้นะคะพี่พี่ นี่นะคะ ดูดอัตโนมัติด้วยนะเขาเรียกจะมีในส่วนของระบบเรียกว่า Protect Jam นั่นเองนะคะพี่พี่ขา Protect Jam ก็คือเป็นระบบที่เวลาประตูปิดใช่ไหมแต่สมมติว่านะเกิดเหตุอุบัติเหตุฉุกเฉินมีคนยืนอยู่ตรงประตูนะคะ เมื่อประตูปิดปุ๊บมาชนตรงคนที่ยืนอยู่นะคะพี่ขาจะมีในส่วนของระบบเด้งกลับอัตโนมัติ เรียกระบบนี้ว่าระบบ Protect Jam ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะคะที่รักษาความปลอดภัยให้ผู้โดยสารได้นะคะ ลูกเล็กเด็กแดงคนกงคนแก่คือบางทีแบบเขาไม่รู้นะคะพี่ขาอ่าไม่รู้อันนี้ดีมากนะคะ บอกเลยว่าดีมากนะคะ ถ้าไปติดมอเตอร์นอกเนี่ยบอกเลยว่า ราคาจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่นเลยนะคะพี่พี่ขามอเตอร์นอกราคาจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่นเลย แต่ว่าคันนี้นะคะ แท้เดิมโรงงานติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยนะคะ ดีมากชอบมากระบบ safety อันนี้นะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังมีสปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกหลังละลายฝ้า นะบั้นท้ายสวยๆนะคะพี่ค่ะ นี่บันท้ายสวยๆเลยเป็นตัว V นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะ กล้องหลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อยค่ะ มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยไฟท้ายสวยๆนะคะ รอยแตกอะไรไม่มีนะพี่นะ อันนี้บอกแล้วว่าเป็นสภาพรถก่อนเก็บงานก่อนทำสปา กระจกยังของแท้ของเดิมนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่นะพี่ๆนะ นี่สวยมากคันนี้นะคะ ชอบมาก แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะพี่ๆค่ะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ดูทางฝั่งนี้กันบ้าง เปิดฝั่งไหนก็สวยนะคะพี่ เปิดฝั่งไหนก็สวยจริงๆนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้างกันสักหน่อย <coughs> นี่ นะคะ โครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะคะพี่ ในส่วนของทางร้านนะจะมีในส่วนของการ warranty โครงสร้างเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะพี่ๆค่ะ นี่ smart keyless สองฝั่งเลยนะคะ มีให้สองฝั่งเลยในส่วนของ smart keyless โครงสร้าง นี่ นะคะอาร์คกลมคมชัดนะคะลูบไปไม่มีสีติดนะพี่ๆเนาะ นี่ นั่งสบายมากนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากนะคะ นี่ เอส ไอ เอส Airbag นะคะ มีมาให้เนาะ ช่องเก็บคงเก็บของนี่ มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมาเปิดนะคะ เก็บของได้อีกหนึ่งจุด บังแดดล่ะ อ่าบังแดดนะคะ มีกระจกมาให้ด้วย เป็นยังไงคะพี่ๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในส่วนของ TOYOTA VENTURY คันนี้พรมกระดุมมีให้ทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้าเลยนะพี่ๆนะ <coughs> นี่ให้ดูอาร์คประตูเลย อาร์คประตูสวยๆนะคะ เป็นยังไง นะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VENTURY นะคะคันนี้ใครสนใจนะ สามารถติดต่อหาน้องบีนได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะ บอกเลยออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ ออกรถง่ายค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ขอแค่มีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนไม่เป็นธุรกิจสีเทานะคะ ไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบแหล่งที่มารายได้ของพี่ได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วในการซื้อรถสักหนึ่งคันนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยบอกเลยว่าเวนจูรี่นะคะ ขายดีมากเข้ามาปุ๊บหมดปั๊บนะคะพี่คะรถติดจองตั้งแต่ยังไม่ลงมาเลยนะ คันนี้ยังถือว่าโชคดีนะคะ รถยังว่างอยู่สภาพสวยเดิมกริบๆเลยนะคะ จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ถามได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆ มีให้ทุกเดือนแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะพี่ๆขา เป็นยังไงนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่พี่ขาเดี๋ยววันนี้นะน้องบินก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ขาเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรให้ชมอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบินด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดกันใดหรือไม่เหมาะสมนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่พี่ขาอย่าลืมนะคะ อยากดูรีวิวอะไรนะคะ เข้าไปดูในช่องได้เลยนะคะ พี่พี่ขามีลิงก์ให้แล้วนะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดจะมีรถสักคัน คิดถึงน้องบินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่พี่จุ๊บจุ๊บ